สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเก้า กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีนะคะวัตถุมงคลนะคะยอดนิยมนะคะของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะคุณท่านขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ ท่านใดที่จองทันในวันนี้ปิดทันในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่าน ได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ ไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ ในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะท่าน ในวันนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นไหนเก็บนะคะ ถือว่าพลาดนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะท่าน เดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมกันชัดๆนะคะ คุณท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ ให้เห็นหน้าเหรียญกันชัดๆนะคะ เส้นคมนะคะคุณท่าน สนใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นรุ่นรวยทันใจค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นเนื้อลงยานะคะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยค่ะท่าน ชื่อดีชื่อมงคลเลยนะคะ หรือจะเป็นรายการที่หกรุ่นดวงดี รายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อน หรือแอดไลน์มาถามก่อนนะคะ คนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันค่ะคุณท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะ วันนี้นะคะ ท่านใดนะคะ ปิดทันองค์ไหนนะคะคุณท่าน หนูมีรูปภาพหลวงปู่ศิลาให้กับคุณท่านนะคะ เป็นรูปภาพจานนะคะ งดงามของท่าน ให้กับคุณท่านที่บูชากันในวันนี้เลยนะคะ เป็นรูปภาพหลวงปู่มหาศิลานะคะท่าน สาธุนะคะท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ วัตถุมงคลท่านเป็นที่นิยมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ หนูให้รูปภาพเป็นพิเศษเลยนะคะท่านงดงามนะคะ เป็นรอยจานค่ะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะท่าน วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นรุ่นรวยทันใจค่ะ รุ่นรวยทันใจเหรียญนี้นะคะคุณท่าน เป็นเหรียญเสมารวยทันใจเนื้อลงยานะคะ สีน้ำเงินสีแดงนะคะท่าน หนูได้มานะคะท่านจองมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ คุณท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ หากันได้ยากแล้วนะคะ บางรุ่นบางรายการหนูได้มาก็ไม่ปล่อยแล้วนะคะท่านเก็บไว้เองเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่าน เดินทางมาเป็นร้อยสองร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ รายการที่หนึ่งรุ่นรวยทันใจนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เนื้อลงยาหน้ากากทองนะคะแปดร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวหนูให้ชมเหรียญกันชัดๆนะคะ คุณท่านจะได้ตัดสินใจกันค่ะ ท่านใดตัดสินใจไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ รุ่นรวยทันใจนะคะท่านเป็นอีกรุ่นนะคะ ที่น่าเก็บสะสมไว้นะคะ ในอนาคตราคาท่านไปไกลค่ะ หน้าเหรียญนะคะท่าน นี่ค่ะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ดวงตาใบหน้าท่านคมชัดของท่านเนื้อลงยานะคะ หน้ากากทองเนื้อลงยาค่ะ สวยมากค่ะท่าน นำไปเลี่ยมกันได้นะคะ ด้านหลังนะคะ รวยรวยล้านล้านนะคะ ต่อโค้ดนะคะ เลข number หมายเลขสามเก้าของท่าน เลขโค้ดต้นๆกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่สองค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้าของท่าน วันนี้ได้แบ่งปันมานะคะ เป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะท่าน งดงามมากค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะ สังเกตนะคะหน้ากล่องนะคะ อักขระนะคะ ท่านชัดเจนนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน เหรียญรุ่นนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน รุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะคะแปดร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นองค์พระท่านนะคะ ชัดเจนเลยนะท่าน ดวงตานะคะ เส้นคมๆนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะท่านจะได้เลขหมายโค้ดเลขไหนนะคะ อยู่ที่ดวงกันเลยนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณท่าน ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทองเงินรวยเฮงนะคะ วันนี้นะคะให้ทันกันค่ะท่านได้แบ่งปันมาไม่เยอะนะคะ ท่านใดจะได้หมายเลขโค้ดองค์ไหนนะคะอยู่ที่ดวงกันเลยนะคะวันนี้ค่ะ รายการที่สองนะคะแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามของท่าน รายการนี้นะคะเป็นรุ่นอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้าค่ะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะคะ ท่านดูหน้ากล่องนะคะท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะท่าน จองให้ทันนะคะได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะให้พร้อมกล่องเลยค่ะท่าน ปิดให้ทันกันค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะถวายซื้อที่ดินนะคะท่านเป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะ เนื้อทเนื้อเงินฝาบาทนะคะท่านเนื้อเงินฝาบาทลงยาแดงนะคะ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้าค่ะเหรียญนี้ก็สวยนะคะท่านน่าเก็บน่าศึกษาเก็บสะสมไว้นะคะ ใบหน้าท่านคมชัดดวงตานะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน จัดส่งฟรีนะคะไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะท่านส่งฟรีค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะถวายซื้อที่ดินนะคะเป็นปีสองห้าหกหกค่ะท่าน รุ่นพันพันล้านนะคะ ให้ทันนะท่านได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะไม่ปล่อยกันแล้วนะคะบางรุ่นบางรายการหนูก็เก็บไว้เองแล้วนะคะท่านวันนี้ไม่ปล่อยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะท่าน รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะเนื้อลงยาสีแดงนะคะถวายซื้อที่ดินนะท่านงดงามมากค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ของท่านรายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อทองฝาบาทนะคะส่วนทรงแกแปะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เมื่อปีสองห้าหกสี่นะคะท่าน เก็บได้เก็บนะคะรูปหล่อทองฝาบาทหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทท่านสังเกตนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะเปิดให้กับคุณท่านได้ชมองค์พระกันชัดๆนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณท่าน นี่ค่ะกล่องเดิมซีลเดิมเลยนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน นี่ค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะรูปหล่อหลวงปู่ศิลานะคะ อักขระนะคะตรงใต้ฐานนะคะท่านชัดเจนนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะ เนื้อทองฝ่าบาทนะคะท่านนี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ รูปหล่อท่านนะคะรายการนี้แบ่งปันนะคะพร้อมกล่องเลยนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ รวยกุฏิล้านนะคะ รูปหล่อท่านนะคะมาดูใต้ฐานกันค่ะท่าน นี่ค่ะใต้ฐานนะคะ สวยงดงามค่ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะท่าน รายการที่ห้ารายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะ ขออนุญาตนะคะองค์นี้ได้แบ่งปันมานะคะท่าน จองให้ทันกันนะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่านมาพร้อมสายสิญจน์นะคะด้ายแดงนะคะ ท่านใดนะคะสนใจศรัทธาพระเครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะเหนือดวงค่ะ ตรงตะกรุดนี้นะคะคุณท่านมีอักขระว่าเหนือดวงนะคะคุณท่านจะได้รับนะคะรูปภาพหลวงปู่ศิลาด้วยนะคะ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านเดี๋ยวหนูขออนุญาต ลงกล้องให้กับคุณท่านชมชัดๆนะคะเป็นตะกรุดนะคะท่านพร้อมเลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ อักขระไว้ว่าเหนือดวงนะคะตะกรุดนะคะเหนือดวงค่ะ สวยงามมากๆเลยนะท่านหากันได้ยากนะคะท่านใดที่กำลังมองหานะคะห้อยขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะท่านตะกรุดหลวงปู่มหาศิลารุ่นเหนือดวงนะคะ สวยงามมากเลยนะท่านรายการนี้นะคะ มาพร้อมรูปภาพนะคะแล้วก็สายด้ายแดงนะคะรายการนี้นะคะขอแบ่งปันค่ะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะหมายเลขห้านะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่านรายการที่ห้านะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นดวงดีนะคะท่านหลายท่านก็กำลังตามหารุ่นนี้กันอยู่นะคะเป็นไหว้ครูปีหกเจ็ดหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านขออนุญาตเปิดองค์พระให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ เป็นเนื้อเงินฝาบาทหน้ากากทองนะคะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะเหรียญสวยนะคะท่านหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะท่านรุ่นดวงดีนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะวันนี้นะคะ รุ่นดวงดีค่ะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะคุณท่านมาดูลายเส้นคมกันค่ะดูได้ง่ายนะคะดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะท่านตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ไปครอบครองนะท่าน เหรียญสวยแบบนี้เลยนะคะหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ รายการรุ่นนี้นะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ ด้านหลังนะคะท่านเป็นพญานาคทั้งหมดเจ็ดเศียรนะคะ หลวงปู่มหาศิลารุ่นดวงดีนะคะชื่อดีนะคะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงรุ่นหนึ่งนะคะ เหนือดวงรุ่นหนึ่งนะคะปีสองห้าหกสองค่ะท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะท่านดูหน้ากล่องค่ะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ท่านใดที่ต้องการเลี่ยมนะคะสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะองค์นี้นะคะเหนือดวงรุ่นแรกปีสองห้าหกสองต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดค่ะท่าน นี่ค่ะโค้ดศิลานะคะเก้าโค้ดด้วยกันค่ะ แอบกระซิบเลยนะท่านหากันได้ยากนะคะ ให้ทันให้ไวกันเลยนะคะ ได้มาแบ่งปันไม่เยอะค่ะดวงใครดวงมันนะท่านจะได้เลขโค้ดหมายเลขไหนนะคะ สวยงามมากค่ะท่านดวงตาท่านนะคะเป็นที่ประจักษ์ว่างดงามเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะเนื้อเงินฝาบาทต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ด้านหลังนะคะ สองห้าหกสองนะคะเหนือดวงรุ่นแรกต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดกันค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงรุ่นแรกเหมือนกันค่ะเป็นปีสองห้าหกสองนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะท่าน รุ่นเหนือดวงเนื้อทองฝาบาทต่อโค้ดศิราเก้าโค้ดด้วยกันค่ะ โค้ดชัดๆเลยนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักไลน์มาก่อนคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน นี่ค่ะ ต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดนะคะ หน้าเหรียญคมชัดค่ะ ลายเส้นตัดกันคมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ทันกันนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะคุณท่านมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล หกสิบสี่ ปีนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ วัดบ้านท่าประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่าน ต่อโค้ดเก้าโค้ดด้วยกันค่ะ คุณท่านสังเกตนะคะ มีรอยจานท่านชัดเลยนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ แปดร้อย บาท พร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน แปดร้อย บาทนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เดี๋ยวนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ หมายเลขเก้านะคะท่านสวยงดงามค่ะ รุ่นแรกนะคะท่านน่าเก็บมากเลยนะคะคุณท่านดูรอยจานนะคะ เป็นจานมือนะคะ เห็นชัดเลยนะคะ รอยจานค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ รอยจานนะคะ ต่อโค้ดเก้าโค้ดด้วยกันค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเหรียญรุ่นนี้นะคะ แบ่งปันที่ แปดร้อย บาทค่ะท่าน ฉลองอายุวัฒนมงคล หกสิบสี่ ปีนะคะ วัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ งดงามมากค่ะท่านรายการนี้นะคะ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รุ่นนี้นะคะหลายท่านนะคะ โทรเข้ามาสอบถามนะคะท่าน วันนี้ได้แบ่งปันมานะคะ จองทันมาเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เนื้อสามกษัตริย์นะคะท่าน เหรียญเจริญพรล่างนะคะ เนื้อสามกษัตริย์ค่ะ เงินทองนาคนะคะ รุ่นเจริญพรล่างค่ะ รายการนี้แบ่งปันนะคะที่ แปดร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อย บาทนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ สวยงดงามค่ะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขห้าห้านะคะท่านเลขเบิ้ลเลขคู่นะคะหมายเลขห้าสิบห้าค่ะ เนื้อสามกษัตริย์นะคะเงินทองนาคนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะท่าน ท่านสังเกตเนื้อนะคะสวยงดงามเลยนะคะ ใบหน้านะคะดวงตาท่านนะคะเป็นหยดน้ำชัดๆวงกลมชัดๆเลยนะคะ รุ่นเจริญพรล่างค่ะรายการนี้นะคะ แบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทนะคะเมตตามหานิยมวัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะปีสองห้าหกสี่ค่ะท่าน เก็บให้ทันกันนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหรียญเหนือดวงสองนะคะอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีนะคะท่านเหนือดวงสองนะคะวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะท่าน มาพร้อมกล่องนะคะด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเนื้อทองแดงลมดำนะคะท่าน สภาพเหรียญพระนะคะท่านเก่าเดิมเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะดวงตานะคะตอกโคดศิลาค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะดวงใครดวงมันนะคะได้เลขหมายโค้ดไหนนะคะ รุ่นเหนือดวงสองนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะปีสองห้าหกเจ็ดนะคะท่านเส้นสายฝน สายฝนนะคะท่านวิ่งคมๆเลยนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่าน ไม่ควรพลาดเลยค่ะ รายการนี้นะคะพร้อมกล่องเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ อนุญาตวางนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองรายการนี้นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงสองเหมือนกันนะคะท่าน วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะท่านสนใจเนื้อไหนองค์ไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ อี พี นี้นะคะเดินทางมาหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่าน จัดส่งฟรีนะคะครบทุกบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เนื้อทองฝ่าบาทนะท่านสวยมากเลยนะคะต่อโค้ดศิลาค่ะ หน้าเหรียญท่านคมชัดเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคุณท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เนื้อทองฝาบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามรายการนี้นะคะ องค์นี้นะคะท่านเป็นรุ่นนะคะ อายุวัฒนมงคลนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาสีเขียวนะคะท่าน มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ขออนุญาตนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นเนื้อหน้ากากทองนะคะ ท่านดูใบหน้าท่านนะคะ คมชัดนะคะ จมูกดวงตานะคะ องค์นี้ต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งเก้าหกนะคะท่านเลขสวยเลขมงคลเลยนะคะ หนึ่งเก้าหกค่ะ ท่านใดจองทันปิดทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ลงยาสีเขียวงดงามเลยนะคะ จะให้ชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะท่านเป็นพญาเสือนะคะ อายุวัฒนมงคลนะคะ รวยล้านล้านค่ะ ปีสองห้าหกห้านะท่านพญาเสือนะคะ ด้านหลังเป็นรูปเสือค่ะ ลงยาสีเขียวนะคะ แบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญยี่โกฮงนะคะ หรือเหรียญแปดเหลี่ยมค่ะ โชคเหนือเมฆนะคะ ยี่โกฮงศิลามหาเฮงนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทค่ะท่าน เหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ องค์นี้ลงยาสีแดงนะคะ คุณท่านจะได้พร้อมกล่องเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ โชคเหนือเมฆนะคะ เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ลงยาสีแดงนะคะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ เหรียญยี่โกฮงนะคะ หลายท่านยังไม่มีเก็บกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญยี่กอฮงนะคะ ศิลามหาเฮงค่ะ ศิลามหาเฮงนะคะ งดงามมากค่ะท่านรายการนี้นะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้ารายการนี้นะคะเป็นรุ่นโชคเหนือเมฆเหรียญยี่กอฮงแปดเหลี่ยมศิลามหาเฮงนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อลงยาสีน้ำเงินนะคะท่าน ท่านใดนะคะชอบลงยาสีไหนนะคะพิจารณากันได้เลยนะคะเหรียญสวยคมชัดทั้งสองรายการค่ะ เจริญรุ่งเรืองนะคะโชคเหนือเมฆของท่าน เหรียญสวยมากเลยนะคะขอให้โชคดีนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ยี่ก่อหงศิลามหาเฮงค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หมายเลขสิบห้านะคะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะเป็นรุ่นที่ท่านยืนค่ะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะคะเนื้อเงินฝาบาทลงยาแดงนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นที่นิยมกันนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ นี่ค่ะหลายท่านก็ไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่าน รุ่นยืนนะคะ เหรียญสวยคมชัดนะคะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน รุ่นยืนนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน พระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ รุ่นยืนค่ะ องค์นี้นะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติเหมือนกันนะคะกฐินรุ่นแรกค่ะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อเงินฝาบาทลงยาสีเขียวนะคะลงยาเขียวนะคะท่านสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ จองมานะคะท่านได้มาไม่เยอะนะคะวันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ลูกค้านะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันค่ะ เหรียญสวยนะคะลงยาค่ะท่าน รายการนี้นะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะรุ่นแรกค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดในรายการต่อไปนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ หนูจะเขียนไว้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ